นี้เราจะทำอะไรกินกันจ้า พี่พิมจะทำไข่ยัดไส้หรือว่าไข่ทอดทรงเครื่องนะคะ แต่ว่าถ้าทรงเครื่องก็คือจะใส่ เครื่อง ไว้บนไข่ทอด แต่อันนี้จะเป็นไข่ยัดไส้ตามตำราของ อ่า แม่ครัวรุ่นเก่ามีมาให้เด้อนะจ๊ะ มาดูกันพี่พิมพ์ใช้ไข่ไก่สามฟองเด้อ ไม่มีอะไรมากจะมีหอมใหญ่ซอยแล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะให้ดูส่วนผสม จะมีไข่ไก่สามฟองนะคะ แล้วก็ หมูบดแล้วก็จะมีถั่วรันเตากับแครอทต้มนะคะ อันนี้พี่พิมพ์ใช้แบบกระป๋องนะจ๊ะ แบบกระป๋องกระป๋องค่ะ เป็นกระป๋องนะคะ นี่ประมาณนี้แหละ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะคะ เราก็จะมีหอมแดงหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่ซอยนิดหน่อย อันนี้ไม่ใส่เยอะนะคะ ไข่ไก่สามฟอง นะคะ ไข่ไก่ไข่เป็ดได้หมด อันนี้พี่พิมพ์ก็จะผัดเครื่องก่อนนะคะ นี่ ผัดเครื่องก็ใส่น้ำมันค่ะ ส่วนผสมไม่มีอะไรมากมายยุ่งยากเลยนะคะ นี่แล้วก็จะกระทะทอดไข่นะคะ นี่ค่ะ เป็นอะไรที่ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดเครื่องก่อนนะคะ เพราะว่าไข่ทอดนี่แป๊บเดียวแล้วเราจะใส่เครื่องลงไปนะคะ อันนี้พี่พิมพ์จะ ผัดเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ตั้งกล้องก่อนนะคะ มิฉะนั้นมือพี่พิมพ์จะทำบ่ได้ค่ะ มาเจอมาจ้ามาชมกัน ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ พี่พิมพ์ก็จะผัด อาหอม นี่ค่ะ ใส่หอม ให้เห็นตะตะ ตะตะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย Thank you, thank you very much. Thank you for watching my channel นะคะ Today I have ไข่ยัดไส้ นี่ค่ะ and pork นะคะ พี่พิมพ์จะใส่หมูเลยค่ะ หมูใส่พอประมาณค่ะ เพราะว่าอ่าพี่พิมพ์ไม่ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันไส้มันเยอะ แล้วก็ผัดเลยนะคะนี่ค่ะ ผัดหมูให้สุกก่อนนะจ๊ะ บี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 หมูบดนะจ๊ะหมูบด อืมอ่าทีนี้ก็เอามือทำด้วยนะคะ Thank you, thank you so much, thank you for watching my channel นะคะ Today I have to cook นะคะ ใส่ดันไปไหนหมดจ้า Thank you so much, thank you everyone นะคะ Today I have uh, Thai food อืม gekocht นะคะอ่า cooking ค่ะ cooking นะคะ I have cooking Thai food and อ่าไข่ยัดไส้นะคะ Today menu ไข่ยัดไส้ Thank you so much, thank you everyone นะคะ Thank